มันอุกอังเอา เขาอยู่เล้า เหลือหน่อยลอยลอ โอ้ย พี่น้องไปเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาเอาแนวไปเติมพลังก่อนลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ป๊าด น้องโตเกียวสิปีนขึ้นไปเอาเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เบิ่งอังเปาเพิ่นพร้อมขนาดเลย จับซองขนอผู้น้อง เปา เปา หาหนูไปลูก มา ขอ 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 ขอลูกมา นี่ขนอพี่น้องพร้อมแล้ว กินกับมะขาม นี่พี่น้อง ปาดโธ่ มะขามของเฮา พี่น้องพิสูจน์เอามันสิส้มอยู่บ่ เพราะว่ามะขามอันนี้ค่ะ เวลามันสุกแล้วมันหวาน คิดว่าสิบ่ส้มแฮง ส้มได้พี่น้อง ไปเฮ็ดแจ่วกินอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ไป มันอุกอังเอา เขาอยู่เล้า เหลือหน่อยลอยลอ โอ้ย พี่น้องไปเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้ ไผนำมาน้อ แม่นไผน้อนี่น้อ เปาบ่น้อ เปานำมากินอ้อยนำแล้วพี่น้อง <laughs> เปาลูก เปา เหนื่อยไหมลูก <laughs> เนาะ <laughs> มีคนขโมยกินอ้อยก่อนเลยพี่น้อง โอ้ย ลูกเอ้ย แม่สิปาดให้กินอยู่ลูก แม่มีไผมา ไผเสียงไผครับ โอ้ ผู้สาวครับ ป้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทางลาวไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวกะ ก่อนสิลงเกี่ยวข้าวเนาะ มาเติมพลังด้วย น้ำลายไหลพี่น้อง ส้มมะขามแล้วกะ นี่เลย อ้อยที่บ่าวอ้ายเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง เฮากะ เดี๋ยวสิกินอ้อยก่อน เพราะว่าหยังอังเปาทนไม่ไหวแล้ว น้ำลายไหลอยากกินอ้อยเนาะพี่น้อง อ้าว น้องส้นใดอังเปากัดนะ ยังเป็นส่วนนี้ ปาดให้อังเปาก่อน ใจเย็นๆนะลูก กินอ้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เติมพลังก่อนเกี่ยวข้าว เลือกเอาโตที่เพิ่นแบบว่าบ่ได้อัน แก่แห้งนะพี่น้อง พอดีแซ่บ มันอ่อน มันจะบ่ได้แข็งคืออ้อยน้ำตาลเด้อพี่น้อง อ้อยเขียวเนาะ เป็นอ้อยปั่นเด้ มันอ่อนกว่า มันสามารถเคี้ยวได้ <laughs> น้องเบิ่งอังเปา เปาลูก แม่สิให้กินอยู่ลูก ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย แม่สิให้กินอยู่ลูก บ่ต้องกินเปลือกมันนั่น โอ้ย แพงแพงลูกเอ้ย ขวยจิหล่อก็หลายหลายพี่น้อง หลายอีหลี แบบว่าขุดม่วนขนาดเลย นาที่เพิ่นเกี่ยวแล้วแถวนี้เพิ่นกะขุดจิหล่อพี่น้อง ได้หลายขนาด เปา อันนี้แม่เอาให้นี่ลูก พี่น้อง เปา เซากินกาบลูก โอ้ย กินเลยลูก เอาหย่ำเลย นั่น นั่น กินนำกันนี่แหละลูกเอ้ย พอดีหย่ำเลยแท้ ส้มมะขามนำหลัง กินบ่ แพนด้า <laughs> แพนด้า <laughs> โจรเนาะ วงโจรเนาะ
โจร
โจร โจร โจร กินบ่ เอากินแล้วไหมลูก ให้แห่เลยไหม น้อง กินแล้วไหมลูก เอาให้ค่ะ ยำบ่ได้บ่ลูก น้อง บ่าวอ้ายมาขยายพันธุ์อ้อยเด้อ บ่าวอ้ายเด้อ ปีนี้ มาพี่น้องมาซีมแจ่วมะขามเฮาดูบัดนี้ คนอื่นเราเติมพลังด้วยแบบของหวานของนั่นของนี่เนาะ แต่ว่าเฮานะ เติมพลังด้วยอันนี้พี่น้อง ส้มมะขามอีหลีได้ นี่คือการเติมพลังของเฮา หนูน้อยอย่าน้ำลายไหลเด้อ <laughs> น้องเปาก็กินอ้อยขมุกขมุมเลยพี่น้องเอ้ย น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินส้มนำกัน แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย กินอยู่ทุ่งนามันจั่งได้บรรยากาศแบบก่อนสิลงเกี่ยวข้าวกินอยู่กลางทุ่งนาเลย มันได้บรรยากาศดีพี่น้อง อากาศก็เย็นๆ แบบว่ามีลมตลอด แล้วก็ตอนนี้เฮาบด คือฝนสิตกเลย บดๆ พี่น้อง เม็ดเพิ่นยังบ่แก่แซ่บ หงเมืองเปาพี่น้อง กินไม่ได้ลูก มันแนมเนาะ โตเกียวขนาดเลย ลูกกินไม่ได้ อันนี้มันเปรี้ยว กินอ้อยเลยลูก ป้า ไฮ่นะฮะนะโหน่ง มื้อแลงสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นกกินจนว่าขาวกกโพกโหน่ง เม็ดข้าวค่ะ เห็นบ่ น้องโตเกียวแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้อะ จักสิแนวใดล่ะ เบิ่งไฮ่นะฮะ นกเพิ่นเก็ด เพิ่นกินหั้นนะ มันสิเป็นสีขาวๆ เนาะ เสียดายข้าวพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักกระสอบปีนี้ก็ได้ ไปเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เอาหนงซ้ำไปเลยแล้ว หน้าที่อันมันมีน้ำเนาะ เฮาเกี่ยวมื้อเช้านี่ค่ะ ได้เอาซ้ำมาใส่แล้วก็เอามาตากอยู่คันนา พี่น้อง พอดีแซ่บมะขาม ตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะ มักกินส้มแฮงพี่น้อง กินทุกวัน แต่ว่ามาอยู่บ้านเฮาค่ะ กินเดือนละเทื่อ คันบ่คิดอยากก็บ่กิน พี่น้อง กับยามเกี่ยวข้าวนี่ต้องได้กินนะ แกงหน่อไม้บ่ ตำบักหุ่งบ่ แกงกบบ่ ส้มมะขามนี่ก็ขาดบ่ได้ แจ่วปลาแดกพี่น้องใส่กล่องมา การันตีน้องน้อย
แซ่บจริง
ห่าน แซ่บพี่น้องเอ้ย มะขามกับพอดีแซ่บ
มะขามมันนุ่ม
มันพอดีกินส้มเลย ในมันยังบ่แก่แฮง
บ่ส้มบ่ได้
แม่ว่าส้มกับส้มแซ่บเนาะ พี่น้อง
ไปตอนต้นมาปลูกดู
<laughs> เนาะ บัดสุกผัดหวาน มันอุกอังเอา เข้าอยู่เล้าเหลือหน่อยลอยลอ อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง อ่อนแซ่บ หนงน้อย กุดจิหล่อพี่น้อง อือหือ แซ่บอ่ะพี่น้อง อ้อยแซ่บ เฮาสิเอามา ปลูกอ้อยที่บ่อ้อยเพิ่นปลูกนี่พี่น้อง ปลูกใส่เป็นขุมเป็นขุม อือหือ อร่อยมาก เปา <laughs> เปาชอบกินอ้อย มาเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวเด้อจังไหนว่าบ่ชวนเด้เพิ่นว่าเกี่ยวตอนใดเนาะบ่เห็นชวนเนาะ มามาพี่น้อง เกี่ยวข้าว ว่างไปตามนี้เลยพี่น้องเลย ลืมใส่รองเท้าบูท ภาษาลาวก็เกือบโบกเนาะพี่น้อง <laughs> ลืมใส่เกือบโบกมา เบิ่งนกกินข้าวพี่น้อง ข้าวจนดำหม่องนี่ เป็นแบบขาวๆนะพี่น้องนี่ นกกินมันเป็นแบบนี้เลย ป้าดตัวเสียดายข้าวเด้พี่น้องเลย นาคนอื่นก็กินคือกันบ่พี่น้อง นกค่ะเนาะ ถ้าว่ากินบ่หลายเราก็บ่ว่าดอกเนาะ กินจนว่าขาวกกโพกเลยได้พี่น้องโอ้ ขาวๆนี่คือใช่หมดเลย น้องโตเกียวกะสิขึ้นไปนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแลงสู่ครอบครัวกินเนาะพี่น้อง นี่ ก็สิเหลือแต่น้องน้อยกับแม่หวาเนาะ เกี่ยวพี่น้องกับสาวซุก กลับบ้านไปอั่งเปา ขุดจิหล่อก็คักๆแต่พี่น้องนาดินทรายนะ น้องโตเกียว พาเมื่อนึ่งข้าวล้างถ้วยเฮ็ดกินแล้วก็ไดน้ำเนาะพี่น้องอุ้ยนก นกย่างนกย่างพี่น้อง ป่าเฮาที่เฮาปล่อยนะ ในนานะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายังหรือบ่ เพราะว่านก มันมากินเฮาเห็นนกย่างเนาะที่มันกินป่าอยู่ในทุ่งนานะพี่น้อง จักว่ากินเบิดแล้วก็บ่จัก แต่ว่าไร่ที่เฮาปล่อยหั้นนะมันก็ยังหลายอยู่เนาะ ก็ยังบ่เห็นตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวตัวนั้นแล้วกะ พอดีมาต่อข้าวตัวนี้เนาะพี่น้อง ข้าวนาดำ